วันนี้นะคะเราก็จะมาพบลูกค้าตัวจริงเสียงจริง เกิดจากสาเหตุอะไรถึงเป็นฝ้าในลักษณะนี้คะ
เข้าร้านเสริมสวยมากเกินไปแล้วก็ทำพวกเลเซอร์แล้วหน้ามันบางแล้วไปโดนแดดนะคะ
อ๋อ อาการหนักแค่ไหนแม่เจ๊เอาอยู่มาค่ะ เข้าสู่ขั้นตอนที่เก้าค่ะ เป็นการลอกฝ้า เราจะใช้วิตามินนะคะ ที่ได้จากธรรมชาติทำให้เซลล์ผิวของเราเนี่ยตื่นค่ะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยในส่วนที่เป็นความหมองคล้ำนะคะ เม็ดสีผิวก็จะดูจางลงค่ะ จะเห็นได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงนะคะ ของผิวอย่างเห็นได้ชัด
อยู่ในแบบที่สปาแล้วเราก็หลับเลยตื่นมาก็สวยเลย
เราก็ลำไปเลย <laughs>